สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานตัวตนนะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะได้ Knight of Cups นะคะ Knight of Cups ในตรงนี้ดูเหมือนกับว่าจะหงุดหงิด วุ่นวาย ไม่สบายใจ หรือร่างกายไม่ค่อยสบายในตรงนี้ หรืออาจจะป่วยอยู่ก็ได้นะ ในตรงนี้เราอาจจะสังเกตการณ์ได้ว่าคุณนั้นอาจจะ อ่า มีอาการคัด คัดจมูกไหมนะ ปวดหัวหรือเปล่าในตรงนี้อะนะ เออ มัน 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 มันอาจจะแบบ เหมือนกับรู้สึกอึดอัดอะ รู้สึกเหมือนกับมี ถ้า ถ้าเกี่ยวกับด้านของสุขภาพในตรงนี้อาจจะมี อาการที่อึดอัด คัดจมูก แล้วก็ปวดหัวเนาะ อาจจะมีอาการเหมือนกับคนไม่สบายนะคะ อาการอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นลักษณะออกอาการนั้นนะ แล้วถ้าเป็นในของความสัมพันธ์ในตรงนี้ก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็ เอ่อ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆไม่ได้ หรือคลายไม่ คลายไม่เคลียร์ในตรงเนี้ยนะคะ เออ มันเหมือนกับเป็นลักษณะที่ดูเหมือนกับ ปัญหาต่างๆที่เกิดในตรงเนี้ย คือมันไม่จบอะ มัน มันวน มันเวียน มันยืดเยื้ออยู่ในตรงนี้นะคะ ก็คืออยากจะให้จบแล้ว คือมันน่าจะจบอะแหละ แต่ว่ามันจะต้องมีเหตุใดบางเหตุในตรงนี้นะคะ ที่นำกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในตรงนี้เนาะ แล้วก็ Ten of Wands นะคะ อาการหนักนะคะ มีอาการหนักแล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องควบคุมให้ได้นะคะ The Strength นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร ไม่สามารถที่จะทำได้เลยในตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะใช้วิถีทางไหนนะคะ Two of Swords นะคะ ไม่มีวิธีทางแก้นะคะ กลุ้มใจ อึดอัดใจ เสียใจ เศร้านะคะ เครียด Ten of Swords นะคะ ในตรงนี้นะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานั้นจะเป็นยังไง แนวความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้จะเป็นอย่างไร อืม ในใจของคุณ The Hangman คือยังสับสนอยู่เลยนะคะ Two of Swords ก็มาบอก The Hangman ก็มาตอกย้ำนะคะ ได้แต่นิ่งนะคะ Four of Swords แต่ก็ยึดมั่นถือมั่นยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์ในครั้งนี้เอาไว้นะคะ Four of Wands ยังรักยังกอดเก็บนะคะ ยังหวังอยู่ว่าสักวันหนึ่งจะดีขึ้นกว่านี้นะคะ Two of Cups อันนี้ Page of Pentacles นะคะ คืออยากเริ่มต้นใหม่ อยากแก้ไข อยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถ้าแก้ไขไม่ได้ขอไปเริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนใหม่ หรือ แต่ใจจริงแล้วคือต้องการที่อยากจะแก้ไขมากกว่า อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในรูปแบบใหม่ มากกว่าการที่จะไปเริ่มต้นกับใครนะคะ ในใจเขาคนนั้นเหรอคะ Page of Swords ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ยังอยู่ในช่วงการตัดสินใจ The Hermit ยังนิ่งอยู่เลยนะ ทำอะไรยังวนๆเวียนๆอยู่กับตัวเอง อยู่ในโลกส่วนตัว ยังไม่สนใจ ยัง แล้วก็ยังไม่แคร์อะไรในตรงนี้ เขาเองเขาก็อยากเริ่มต้น อยากแก้ไขเหมือนกันนะคะ Page of Wands Knight of Wands ดูเหมือนจะอึดอัดเหมือนกัน เขาเองเขาก็กลุ้มใจ แต่คุณกลุ้มใจกว่า ออกแนวเหมือนคุณ อ่า หนักกว่าเขา เพราะคุณนั้นต้องการที่อยากจะควบคุมแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้น เพราะว่าดูจากสถานการณ์ในตรงนี้แล้ว ถ้าไม่ใช่ตัวคุณในตรงนี้ คุณอยากจะกอดเก็บและให้โอกาสเขา และถ้าเป็นตัวคุณ คุณอยากจะขอโทษและแก้ไขปรับปรุงใหม่ในตรงนี้ ส่วนตัวเขาเองในตรงนี้ เขาเองเขาก็ มีพลังงานที่อยากจะหลุดพ้นจากพลังงานอึดอัดในตรงนี้นะคะ อืม เขาเองเขาก็ไม่ได้อยากเจอ ไม่ได้ เนี่ย The Fool นะคะ ยังพูดไม่ขาดคำนะคะ เขาอยากจะออกจากสถานการณ์นี้แล้ว อยากจบ อยากจะหยุดสถานการณ์นี้ อยากจะยุติเรื่องราวต่างๆในตรงนี้นะคะ แล้วคุณจะเป็นยังไงต่อไป อืม Ace of Pentacles Six of Swords นะคะ ก็ คุณเองคุณก็แนวโน้มนะคะ คุณกับเขาก็มีเปอร์เซ็นต์มีโอกาสสูงนะคะ ที่ว่าจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลาย แล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนอันนี้นะคะ The Star เนาะ The Star นี่ก็บ่งบอกถึงการที่คุณนั้นมีความหวังนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถแก้ไขได้ หรือคุณกับเขานะคะ ในตรงนี้เนาะ มีความคาดหวังว่าจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ แก้ไขใหม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัว แล้วก็ อ่า สามารถเดิน เดินหน้าต่อได้นั่นเองนะ เราก็จะมีการได้เริ่มต้นใหม่กัน ได้มีการให้โอกาสกัน และเลิก มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ในตรงนี้นะ เพราะว่าในตรงนี้ในบางเคสในบางกรณีในตรงนี้ไปต่อไม่ได้ ก็มีเปอร์เซ็นต์สูง มีโอกาสสูงนะคะ ที่ว่าจะ อ่า ไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่เลยในตรงนี้นะ แล้วก็ในบางเคสในบางกรณีที่เราเห็นในตรงนี้มีสองกรณีก็คือได้เริ่มต้นใหม่เลยกับให้โอกาสกันและกันในตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นส่วนใหญ่เลยนะคะ มี มีการให้โอกาส ให้ ให้ระยะเวลา เพราะบางเคสในบางท่านในตรงนี้อาจจะนิ่งเงียบไม่ได้มีการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารกันในตรงนี้ การไม่ติดต่อสื่อสารกันในตรงนี้ แต่ว่ายังมีความคิดถึง ยังมีความรัก ยังมีความต้องการกันและกันในตรงนี้นะคะ The Strength กับ อ่า Four of Wands ในตรงนี้เนาะ บ่งบอกถึงการที่เหมือนกับว่าเรานิ่งก็จริง แต่ว่าใจเรายังมีกันและกัน ยังคิดถึงกัน ยังมีความต้องการกันและกันอยู่ในตรงนี้
น้องปิ่น
เดี๋ยวจะมีการให้โอกาสกันเกิดขึ้นนะคะในตรงนี้เนาะ
มันรู้สึกชิ
เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นโอกาสที่เหมือนกับว่าสำหรับผู้ที่
เน
ให้โอกาสกันและกันในตรงนี้เนาะ จะได้กลับมานะคะ
แค่เม
อืม
ปากบอก
เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับเรา
อย่ากินหลายโคตร
อืม
อย่ากินหลาย
Reconciliation นะคะ คุณคือคนที่ต่างคนต่างเฝ้าฝัน หรือเป็นคนในอดีตชาติของกันและกัน มีความผูกพันกันมาก่อนนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็ Past Life Relationship ในตรงนี้ บ่งบอกถึงว่าตัวคุณและตัวเขาคือคู่ของกันและกันนะคะ เป็นคนของกันและกันมานะคะจงพึงพอใจในสิ่งที่มีและสิ่งที่ได้รับ
โอ้ไม่ต้องให้เลิก อีไอ
ในตรงนี้นะคะ
ไอโอ
อ่า Forgiving and learning นะคะ จงให้โอกาสกันและกันนะคะ You deserve love ในตรงนี้ก็จงพึงพอใจ
โอ
Past life relationship ในตรงนี้คุณคืออดีตชาติเนาะ คุณ เขาอาจเคยทำคุณไว้ คุณก็เลยมาทำเขาในตอนนี้ ใน มา มากระทำเขาใน ใน ณ ปัจจุบัน หรือคุณอาจจะกระทำเขาไว้ เขาก็เลยเหมือนกับว่ามากระทำคุณคืน และถึงจุดแล้วที่ อ่า จำเป็นต้องให้อภัยและให้โอกาสซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วจึงพึงพอใจแล้วก็ อ่า อย่าเพิ่งท้อนะคะ ในตรงนี้เนาะ จงให้โอกาสกันและกันนะ ให้ เอ่อ ให้ ให้โอกาสนะคะ ในการที่จะแก้ไขในตรงนี้เนาะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้มันยังมี
ไปเอา
โอกาส
เอา
ที่เรายังให้โอกาสกันได้อยู่นะคะ ก็จงให้โอกาสกันเสียนะคะก่อนที่ทุกอย่าง
ว่าเจ้า
ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายจนเกินไปนะคะ
ไอบ็อก
อืม
ว่าไงบ็อก
แล้วเรามาดูกันนะคะว่า โซนจิตวิญญาณจะบอกอะไรนะคะ Soul Song
ไปไปฟัง
Ask your soul
ไว้
Soul Cap อันนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเลยนะ
ฟัง
คุณต้องมีความสุขก่อนนะ อืม Nothing has gone wrong คือไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก คุณสามารถเหมือนกับว่าลงมือทำได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลใดๆเนาะในตรงนี้นะคะ เพราะว่า Ask your soul ถามตัวเองก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรเนาะ ตนเองยังต้องการความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ไหม
อันนี้แม่ส้มเหรอ
แล้วคุณมีความสุขไหมกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้
อันนี้น้องโลตัส
ถ้าคุณมีความสุขให้ลงมือทำแล้วก็
แม่ส้มเหรอ
ให้โอกาสซึ่งกันและกันเนาะในตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ คลิปคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในตรงนี้นะคะ แล้วยังไงก็สามารถคอมเมนต์ให้กันและกันได้ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ อยู่ใต้ล่างแล้วนะคะ ดูรายละเอียดให้ดีนะคะ แล้วก็ทักไลน์เข้ามาเนาะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ